สี่เทคนิคในการใส่ปุ๋ยให้ได้น้ำยางมากๆและได้ประโยชน์มากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม มีอะไรบ้างเพื่อนๆอยากรู้ฟังคลิปนี้ให้ดีๆนะครับ อย่างที่หนึ่งครับก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยครับให้เราพิจารณาก่อนว่า ปุ๋ยที่เราจะใส่นั้นราคาเฉลี่ยต่อหน่วยต่อธาตุอาหารสูงไหมนะครับราคาสูงไหมนะครับ และอย่างที่สองครับให้เราพิจารณาว่า เราใส่ไปแล้วจะทำให้ต้นยางของเราหรือสวนยางของเรา มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมั่นคงและยั่งยืนในอนาคตไหม และอย่างที่สามครับคือนะครับเราใส่แล้วต้นยางพาราของเราจะกินได้กี่วัน ต้นยางพาราจะได้รับธาตุอาหารจากปุ๋ยที่เราใส่ไปนี้เขาจะปลดปล่อยธาตุอาหารให้ยางของเราได้กินได้กี่วันนะครับยิ่งถ้ากินได้นานยิ่งดีนะครับต่อมาครับอย่างที่สี่ครับเราจะต้องพิจารณาครับว่า ปุ๋ยที่เราจะใส่เนี่ย มีธาตุอาหารอะไรบ้าง สี่สิ่งนี้คือสิ่งที่จำเป็นในการพิจารณาในการใส่ปุ๋ยในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับเพราะอะไรครับ เพราะ ปุ๋ยมีราคาที่แพงเพราะฉะนั้นนะครับปุ๋ยแต่ละเม็ดแต่ละบาทนะครับก่อนที่เราจะซื้อนะครับให้เราใช้หลักพิจารณาสี่ข้อตามที่ผมกล่าวมานี้ได้เลยครับแล้วท่านจะได้ใช้ปุ๋ยอย่าง คุ้มค่าเงินของท่านครับ เพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาเดี๋ยวอาจารย์กัณหาจะมาตอบให้นะครับ